วันนี้นะคะก็จะมาสอนรับเงินผ่าน Western Union ผ่านกรุงไทยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันกรุงไทยออนไลน์เลย ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยให้เข้าแอปไป แล้วก็กดบริการนะคะ จากนั้นเลื่อนลงไปหาคำว่า Western Union กดเข้าไปแล้วมันจะพาไปที่เว็บของกรุงไทยนะคะ ให้เราล็อกอินเข้าไป ส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีล็อกอินก็ให้ไปที่ธนาคารนะคะ เพื่อเปิดบัญชีล็อกอินที่เว็บได้ค่ะ เข้ามาแล้วให้หาคำว่า Western Union เหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ใครที่ยังไม่มีข้อมูลพวกที่อยู่อะไรเงี้ยก็ให้กรอกก่อนนะคะ แต่ถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยกด Receive Money ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้กรอกเลขตัวที่เราจะรับแล้วก็จำนวนเงินได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องใส่คั่นหรือว่าขีดอะไรเลยนะคะ จากนั้นก็รอค่ะ นี่แล้วก็ใส่ โอ ที พี ที่เราได้รับมาเลย แล้วให้กดยืนยันค่ะ จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ให้กดเสร็จสิ้น แปลว่าเราเนี่ยได้รับเงินเข้าผ่านทางในธนาคารกรุงไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาเช็คได้เลย นี่ที่บัญชีก็จะได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูที่รายการได้เลยค่ะ เรียบร้อย จบไม่ต้องออกจากบ้านจ้า